มาดูการอ่านชื่อสารอินทรีย์กลุ่มที่สามนะคะ ก็คือกลุ่มเอสเทอร์นะคะ อันนี้ครูขออนุญาตเขียนโน้ตไว้เลย เพราะว่าครูได้สอนนักเรียนไปบ้างแล้วนะคะ ในส่วนของการเกิดปฏิกิริยาไฮโดรไลซีสนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะมองออกแล้วแหละว่าเอสเทอร์เนี่ยจะต้องเกิดจากสองส่วนนะคะ มาทำปฏิกิริยากันก็คือมาจากส่วนของแอลกอฮอล์แล้วก็มาจากส่วนของคาร์บอนคาร์บอกซ์นะคะงั้นเวลาอ่านชื่อเราก็เลยต้องแยกอ่านค่ะนักเรียนต้องอ่านส่วนที่มาจากแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ เน้นนิดนึงต้องอ่านจากส่วนที่มาจากแอลกอฮอล์ก่อน เวลาอ่านอ่านแบบไหน อ่านเป็น แอลคิล ค่ะนักเรียน อ่านเป็นแบบ แอลคิล นะคะ จากนั้นอ่านยังไงต่อครู จากนั้นก็มาอ่านส่วนของคาร์บอกเลยค่ะนักเรียน เวลาอ่านแล้วครูหนูจะแยกได้ไงว่าส่วนไหนมาจากแอลกอฮอล์และส่วนไหนมาจากคาร์บอกนะคะ ก็ให้ทริคไปนิดนึงหน่อยนะคะ เวลานักเรียนจะมองว่าส่วนไหนมาจากแอลกอฮอล์หรือคาร์บอกนะคะ นักเรียนต้องทำการผ่ากลางที่หมู่ฟังก์ชัน นักเรียนจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะทำการผ่ากลางที่หมู่ฟังก์ชันของเอเทอร์นะคะ ก็จะพอมองเห็นนะคะ อ่าทีนี้อ่านส่วนที่มาจากคาร์บอกอ่านยังไง อ่านเป็นแอลเคนเลยเห็นไหมมันมันมันมาแบบคล้ายๆเดิมเลย อ่านเหมือนแอลเคนค่ะนักเรียนแต่ตัด E ออกแล้วเติม โอ เอท ใส่เข้าไปนะคะ ตัด E ออกแล้วเติม โอ เอท ใส่เข้าไปแล้วมาดูตัวแรกเลยค่ะ ตัวอย่างตัวแรกนะคะ เห็นไหมว่าหมู่ฟังก์ชันของเอเทอร์อยู่ตรงนี้ครูเน้น เน้นเสร็จแล้วปุ๊บครูผ่าครึ่ง พอครูผ่าครึ่งเสร็จแล้วปุ๊บครูมองออกเลยว่าตรงนี้มันมาจากแอลกอฮอล์ถูกไหมคะ มาจากแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ตัวนี้คือ หนึ่ง สอง สาม คาร์บอนสามตัวก็คือโพรพิลถูกไหมคะ คาร์บอนสามตัวก็คือโพรพิล เพราะว่าเวลาเราจะอ่านส่วนที่มาจากแอลกอฮอล์อ่านเป็น แอลคิล นักเรียน อ่านเป็น แอลคิล โอเคนะคะ อ่ะทีนี้มาส่วนที่เป็นคาร์บอกดูบ้างนะคะ ต้องระลึกชาติกันก่อนว่าส่วนที่เป็นคาร์บอกตรงนี้นะคะ มันคือโครงสร้างนี้นะ อดีตชาติของมัน มันคือคาร์บอกตัวนี้ค่ะ เป็นวงเบนซีนต่อเข้ากับหมู่ฟังก์ชันคาร์บอก อันนี้อ่านว่าเบนโซอิกนะคะ เบนโซอิก acid และทีนี้เราจะเปลี่ยนเสียงท้ายพยางค์เป็นยังไงครู จะตัดตรงไหน ก็ตัดเจ้า oic acid ออก แล้วใส่ โอ เอท เข้าไปแทน ถูกไหมคะ ตัด oic acid ออก แล้วใส่ โอ เอท เข้าไปแทนนะคะ อ่ะทีนี้เราก็เลยจะเป็นที่ไปที่มานะว่าเราจะอ่านว่าอย่างไรนะคะ อ่านส่วนแรกก็คืออ่านส่วนแอลกอฮอล์ก่อน ก็จะอ่านว่าโพรพิลนะคะ เดี๋ยวเขียนจากตรงนี้นะโพรพิลอันนี้เรารู้แล้วว่ามาจากตรงนี้นะคะ ทีเนี้ยมาจากคาร์บอกทีนี้อ่านส่วนจากคาร์บอกก็อย่างที่บอกว่ามันคือ benzoic acid เราก็แค่เปลี่ยนเสียงเป็นเบนโซเอตแค่นั้นเองนะคะ ก็จะเป็นเบนโซนะคะ อ่าเดี๋ยวค่อยๆไปก่อนเนาะ benzoic acid แต่เราตัดส่วน oic acid ออกนะคะ แล้วก็เติม โอ เอท ใส่เข้านะ โอ เอท ใส่เข้าตามคอนเซปต์นี้นะอ่าทีนี้เราค่อยๆลบก่อนนะคะ ค่อยๆลบออกไปนะ แล้วก็ทูดมาเลยค่ะ ทูดมา ก็จะอ่านว่าโพพิลเบนโซเอตเรียบร้อยนะคะทีนี้ปิด job ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างต่อไปค่ะ ตัวอย่างต่อไปก็เหมือนเดิมค่ะ นักเรียนครูพยายามมองหาหมู่ฟังก์ชันที่เป็นเอสเทอร์ จากนั้นก็ผ่ากลางหมู่ฟังก์ชัน หมู่ฟังก์ชันส่วนนี้คือแอลกอฮอล์ สังเกตว่าแอลกอฮอล์ตัวนี้ต้องระลึกชาติกันก่อนเนาะระลึกชาติกันก่อนว่าแอลกอฮอล์ตัวนี้มันคือวงเบนซีน ต่อเข้ากับหมู่ฟังก์ชันแอลกอฮอล์อ่านมันว่าฟีนอลนะ อดีตชาติของมันคือฟีนอลนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราจะอ่านนะ ฟีนอลก็จะเปลี่ยนเสียงเป็นฟีนิลค่ะนักเรียน ฟีนอลก็จะเปลี่ยนเสียงเป็นฟีนิลนะคะ จากนั้นก็มาทำการอ่านฝั่งคาร์บอกได้เลยนะคะ คาร์บอนจะโตนี่หนึ่ง สอง สาม คาร์บอนสามตัวนะคะ คาร์บอนสามตัวก็อ่านเป็นโพเพน ตัดเสียงโดยการเอาตัด e ออกนะคะ ตัด e ออกแล้วก็เติม O เอท ใส่เข้าไปนะคะ ตัด e ออกแล้วเติม โอ เอท นะ เรามาดูว่าหลังจากที่เราตัด e ออกแล้วเติม โอ เอท นะคะ มันจะได้เสียงว่ายังไงนะคะ ก็จะอ่านว่าฟีนิลโพพาโนเอตนะคะฟีนิลโพพาโนเอตนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นกลุ่มที่สี่นะคะโอ้โทษทีเป็นกลุ่มที่สามนะคะ กลุ่มเอสเทอร์